กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับมาทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วครับแน่นอนครับคลิปนี้ครับเราจะมาเปิดของฟรีกันครับโอ้โห ยี่สิบหกครั้งนะครับทั้งหมดนะที่ทุกคนรอคอยนะครับวันนี้เปิดได้แล้วนะวันนี้รู้สึกจะเปิด ได้ ยี่สิบสี่ครั้งนะณปัจจุบันนะครับณตอนนี้นะครับเหลืออีกสองครั้งรู้สึกไม่แน่ใจว่าจะเป็นล็อกอินหรือเปล่านะครับเราถึงจะได้เปิดฟรีกันอีกคนละสองครั้งนะครับตอนนี้ผมได้เปิดฟรีทั้งหมดยี่สิบสี่ครั้งนะเออนะครับประมาณยี่สิบสี่ครั้ง เดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับ ก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับโหช่วงปีใหม่ก็นะฮะหนักไปหน่อยครับไม่สบายนะ <laughs> นี่ครับทุกคน เปิดได้ทั้งหมดยี่สิบสี่ครั้งนะผมเปิดไปแล้วอ่าหนึ่งครั้งนะครับเหลือสองร้อยสี่สิบเก้าตัวนะครับในแพ็คนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เราเลือกได้แล้วครับหนึ่งคนครับว่าจะเลือกใครดีครับเออมา เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับสองร้อยสี่สิบเก้าตัวกับการเปิดอีกยี่สิบสามครั้งจะได้ใครหรือเปล่าครับมาดูกันครับ โอ้โหเยอะไปนะจริงๆแล้วร้อยตัวก็พอนะครับพี่โคนะครับ สองร้อยห้าสิบตัวเลยเหรอ <laughs> เยอะไปนะครับ ก็ตัวที่เล็งๆไว้นะครับก็เป็นเวสลีย์สไนเดอร์นะครับอันดับหนึ่งของผมนะแล้วก็อันดับสองเป็นบีย่าแล้วกันครับ อันดับสามเป็นเบลติแล้วนะครับเป็นบูสสองในล่างนี้นะครับก็แนะนำนะใครยังไม่มีแบ็คสายบุกดีๆนะครับแบ็คขวานะครับจัดได้เลยนะครับตัวนี้คุ้มค่าแน่นอนครับเบลตินะครับ มา เดี๋ยวมาเปิดครั้งแรกกันเลยดีกว่าครับไปครับครั้งแรกเปิดไปแล้วดิเออครั้งที่สองนะครับมา เปิดแบบ ไม่ กดใช้สูตรแล้วกันไปครับครั้งแรกครับมาเลยหรือเปล่าครับ เฮ้ย ให้มาซะเยอะเลยนะพี่โคนะครับสองร้อยห้าสิบตัวนะ <laughs> ร้อยตัวก็พอแล้วนะจริงๆนะครับโอ้โห ลีกเกาหลีครับ คิมซุงโว คิมซุงโว บายครับ อันนี้เป็นครั้งที่เดี๋ยวนะ ครั้งที่สองไปแล้วครั้งที่สามอ่ะเล่นเป็นตีเป็นครั้งที่สามแล้วกันมาครับเวสลีย์สไนเดอร์ครับ ขอ top สามตัวในหนึ่งในสามตัวนี้นะตัวไหนก็ได้ครับมาก่อนแล้วกันนะแพ็คเปิดฟรีนะครับส่วนถ้าจะเลือกนี่ผมน่าจะเลือกเป็นเวสลีย์สไนเดอร์นะเออถ้าจะเลือกนะครับ บีย่าก็น่าเล่นนะครับทุกคนแต่ว่ากองหน้ามันผมเยอะแล้วไงเออกองหน้าผมเยอะแล้วนะ <laughs> เอาสไนเดอร์กองกลางมาเล่นนี่แบบยิงมันๆนะครับ ไปครับลุย แล้วโอ้โหขาว ข้ามเลยแล้วกันครับถ้าขาวโอ้โห บี จี ครับ มาโคเบเลนี่ เบลเลนี่เหรอเบลลินี่ ไปกดแบบไม่ใช่สูตรรัวๆเลยไป ไม่ต้องใช้เชิญแล้วครับสูตรไฟมาอีกแล้ว ไปครับ skip เลยครับ ยามาดะโอ้โหมีใครเปิดไม่ได้บ้างไหมมันต้องมีบ้างนะ น่าจะเป็นผมด้วยแหละนะครับจะเปิดไม่ได้นะ <laughs> เออน่าจะมีน่าจะมีผมด้วยแหละนะครับที่จะไม่ได้เลยนะยี่สิบสี่ตัวนะครับ ขอสักตัวหนึ่งก็ยังดีโอ้โหเอาข้ามไปครับ skip เลยครับ มันเยอะไงสองร้อยห้าสิบตัวนะครับผมว่ามันเยอะไปจริงๆร้อยตัวก็พอนะโหแจกทั้งที สองร้อยห้าสิบตัวฮะ ยาวๆไปครับ <laughs> เวสลีย์ขอเวสลีย์สไนเดอร์ครับ เวสลีย์มา ขอสไนเดอร์ตัวเดียวพอครับไปครับแล้วมาแล้ว ไม่ใช่หรอ โอ้โหไม่มาว่ะ โอ้โหนึกว่าเรียบร้อยไปแล้ว ไม่ใช่ครับ โอ้โหลีกเม็กซิโกไหมอะ โดนสับขาหลอกว่ะ เบลติตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับใครยังไม่มีแบบแบ็คขวาบุกเก่งๆนะครับจัดได้เลยนะตัวนี้นะครับเบลตินะครับ boost สองด้วยนะครับทุกคน เล่นได้ดีลุกได้ดีด้วยนะฮะตัวนี้ Fighting Spirit ด้วยนะครับ ไปครับ แล้ว ขาว โอ้โหขอตัวหนึ่งได้ไหม เวียก้า ขอตัวหนึ่งได้ไหมครับพี่โคอย่าใจร้ายกันเกินไปฮะ นี่จะเป็นแพ็คแรกในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับและจิตใจจะ โหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอพี่โค สาม สาม สามให้หมดเลยไป สาม สาม สามครับ กดสามทุกตัว เบลติสอง สามครับบีย่าอีกทีหนึ่ง สอง สามครับมาลีลากันหน่อยครับ ไม่ได้ละ หนึ่ง สอง สามครับเปิดนอกครับ หนึ่ง สอง สามครับมา ขอเลยหนึ่งตัวขอ ขาวอีกแล้ว นะของฟรีมันก็อย่างว่านะฮะ ได้ยากได้เย็นเหลือเกินนะครับ มันได้ยากได้เย็นเลยขนาดนี้วะเนี่ย บอกว่าร้อยตัวห้าสิบตัวก็พอแล้วจริงๆแล้วนะเปิดตั้งฟรีแค่แบบยี่สิบห้าตัวสมมติในแพ็คมีห้าสิบนะครับแล้วก็เปิดฟรีสักยี่สิบห้ายี่สิบหกตัวเนี่ยเออผมว่ากำลังดีนะ แม่งแจกทั้งทีอ่ะโอ้โหแล้วตัวก็ไม่ได้จะแบบไม่ใช่ตัวท็อป ไม่เอาง่ายๆเลยคือว่าไม่ใช่ตัวท็อปทั้งหมดอ่ะนะครับในแพ็คเนี้ยนะครับหมายถึงว่า ตัวท็อปในเกมอ่ะเออพูดอย่างนี้ได้เลยนะ <laughs> เออถ้าเป็นตัวท็อปในเกมแบบลูมินิเก้เอโต้อะไรอย่างเงี้ยเออมาแจกนี้ก็ยังแบบ ยังพอเข้าใจได้อันนี้คือแบบก็ไม่ได้เก่งไง แต่ละตัวนี้แทบไม่ได้ใช้กันเลยเอาเอาตรงๆดีกว่านะครับพูดตรงๆเลยนะ เราแทบจะไม่ได้ใช้กันเลยนะแต่ละคนนะ เฟชเชอร์อย่างเงี้ยลุมเบิร์กนะครับสไนเดอร์ก็ไม่ค่อยเห็นนะบีย่าก็ไม่ค่อยเห็นนะครับเบลติก็ขนาดบูธสองก็ยังไม่ค่อยเห็นอีกอะนะครับ ถามว่ามีคนเล่นไหมมีครับแต่ก็ส่วนน้อยอะนะครับในนักเตะในแพ็คเนี้ยโอ้โห เกินไปนะพี่โคห้าสิบตัวพอแล้ว ไหนๆก็จะแจกฟรีอะ แจกฟรีแต่ว่า ต้องมาเปิดลุ้นแบบใดนะฮะ <laughs> บ่นกันไปครับพวกเรา นอกแพ็คครับขอตัวนึงขอตัวนึงสิบห้าครั้งครับเหลืออีกสิบห้าครั้งทุกคน ขอหนึ่งตัวได้ไหมโอ้เฮ้ยเฮ้ยเขียวเขียวเอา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 มา มา เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี แม่งเอ้ย สภาพ นาโปลีเหรอ อะไรเนี่ยลาลาอะไรเนี่ย ลาแฮมนี่เหรอชื่ออะไรวะ นาโปลีใช่ปะ ไม่ใช่วะ <laughs> ใช่อ๋อใช่ใช่นาโปลีครับนาโปลีนาโปลีโอเค อารามานี่เหรอชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับโอ้โหแม่งเอ้ยไฮไลท์มาสีไม่เปลี่ยนวะ ใกล้แล้วใกล้แล้วครับทุกคน เหลืออีกสิบสี่ครั้งเปล่าวะน่าจะสิบสี่ครั้งอะ เวสลีย์ ขอตัวหนึ่งก่อนอะหนึ่งในสามเนี่ยตัวไหนก็ได้นะครับบีย่าเบโลติสไนเดอร์นะ ใครก็ได้มาก่อนหนึ่งตัว ได้โปรดพี่โค อย่าใจร้ายกับฉันเกินไปครับ สาม ไป เฮ้ย ธนบูลเกษารัตน์ครับโอ้ย ตัวเยอะแยะนี่ตัวไทยลีกสองตัวแล้ว ท่าเรือ ไปกดแบบ เดี๋ยวสามครั้งกดแบบไม่ใช่สูตรเลยปะกดไปเลยรัวๆไป นี่ยัง ยังนิ่ง ยังนิ่งครับ โอ้ยเนาะพี่โคเนาะ เดี๋ยวนะมีแพ็คไหนเปิดอีกปะเนี่ยไม่มีแล้วนะ มีแพ็คนี้ยังไม่ได้เลือกนะครับดาวินนูเยสอ่าอันนี้เปิดฟรีหนึ่งครั้งโอ้โหแล้วแพ็คกาเลตเบลไง อือหือ แกเรตเบลคือแบบ อ้ยน่าโดนมากนะกาเลตเบลเชฟเชนโก้โรเบโตบักโจนะครับโอ้แต่ละคนแต่ละตัวนะ ทีเด็ดทุกตัวนะครับ สามตัวนี้ หยอดหยอดหนึ่งร้อยไหมลองหยอดหนึ่งร้อยไหม เล่นๆไปหนึ่งร้อยไปไหนๆก็หนึ่งร้อยแล้วอะ หยอดเล่นเล่นแล้วกันไปครับ อืมนั่นครับก็ถ้าหยอดเล่นก็มาเล่นๆแบบนี้แหละนะฮะ <laughs> แพ็คนี้ก็สองร้อยห้าสิบตัวเหมือนกันนะโอ้โหโคตรเยอะเยอะไปอ่ะ สองร้อยห้าสิบตัวเยอะไปนะครับ เปิดฟรีก็ไม่ได้นะใช้ทองก็ยังไม่ได้นะครับไป ลุยกันต่อแพ็คนี้สิบสองครั้งสุดท้ายครับทุกคนของฟรีไปครับเลือกเลย หมา ยังยังขาวอยู่ เฮ้ยขอสักตัวหนึ่งดิอลันฟอเรสขอสักตัวหนึ่งได้ไหม พี่โค ข้างบนไม่มีเลย มีนาโปลีเมื่อกี้ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับที่เปิดได้กองหลัง โอ้โหแล้วไฮไลท์มาตัวเดียวด้วยนะครับ เปโดโบโร บิซูมา ลาพาดูดี้เหรอโคดี้กักโปครับ มูฮัมเหม็ดคูดุสนะครับ นี่ใคร เจอราร์ดโมเรโน่อ๋อเจอราร์ดโมเรโน่ เดี๋ยวดูตัวไฮไลท์ก่อน ตัวอะไรไบตันเหรอ คาวาโยเฮ้ยวิลเลียมคาวาโยนี่ โอ้สามสิบสองแล้วเหรอ นานจังสามสิบสองแล้ว แป๊บ วิลเลียมคาวานโยเหรอโอ้โหสามสิบสองแล้วเหรอ นี่ใครเนี่ยเดวินแม็กนิวเดอะไวท์แม็กนิวนะครับคอสเปเชียลลิสเอเวอร์ตันนะ อ่าไบรอันกิล นี่ใครวะเนี่ยซูโรซูลอฟเหรอไม่รู้จักเลยครับ อะไรโอล่าเออพรีเมียร์ลีกเยอะนะ ตัวพรีเมียร์ลีกเยอะนะครับเนี่ย ไม่รู้จักละ ฟาเบนแชร์นะครับโหฟาเบนแชร์ยังมาอีกเหรอ <laughs> คอนเนอร์แบรี่ครับเจ้าหนูเด็กป้านลิเวอร์พูลฮะ ยาดิส แล้วก็ที่ตัวสุดท้ายใครไม่รู้นะครับไป อย่าล่ำไรกันมากมายครับสิบเอ็ดครั้งสุดท้ายครับทุกคนไป แล้วมา ยังวะ อะไรครับเนี่ย ขอสักตัวได้ไหมเนี่ย ไม่ใกล้ไม่เคียงไม่มาไม่ไปไหนเลยฮะ โอ้โห เกินไป พี่โคขอตัวหนึ่งได้ไหม ตัวหนึ่งก็ไม่มาให้หรอ สิบครั้งสุดท้ายแล้วนะ นะเปิดข้างนอกบ้างไป เปิดข้างนอกบ้างนะครับไปครับ มาแสงมาอืม เหมือนเดิมฮะ คิมยงอะไรเนี่ยคิมยองกวาง <laughs> ชื่อเกาหลีมาเลย เอาโหเก้าครั้งแล้วนะ เฮ้ย เอาจริงเหรอพี่โค เก้าครั้งแล้วนะ จะหมดแล้วนะ ไม่ได้จริงเหรอ โอ้โหคิดหนักเลยครับแบบนี้ แต่เราเราเล็งสไนเดอร์ไปแล้วนะครับไม่เป็นไร ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ขอให้มาหนึ่งตัวขอได้ไหม ขอหนึ่งตัวได้ไหม ไป มา โอ้โหแฝงไม่มาเลยวะทุกคน คือแบบพุเพอะแสงเสริงไม่มาเลยครับ อะไรวะเนี่ย แปดครั้งแล้วนะ โอ้ย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยขอหนึ่งตัว เนโต้ อืมมาทีมเนโต้ใครครับเนี่ย แล้วเจ็ดครั้งแล้วอะ ไม่มาจริงเหรอ ของฟรี <laughs> บีย่า อ่ะลองบีย่าครับสามสามดู สามสไนเดอร์ครับ สอง สาม ไปที่ลูเบิร์กครับหนึ่ง สอง สามครับมา สามสามสามตามนัดครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สองครับสามครับแล้วแสงมา ตอนไหนวะเนี่ยเมื่อไหร่จะมา โอ้โห ไทยอีกแล้วเหรอ อะไรนะเฉลิมพงษ์เกียรติแก้วเหรอโอ้ เฮ้ย ไป กดแบบไม่หวังแล้วครับตอนนี้นะฮะ ไม่หวังเท่ากับ ผิดหวังนะฮะ <laughs> ไม่หวังก็เท่ากับผิดหวังเหมือนกันนะครับเมื่อกี้อีเวนต์อะไรวะอ๋ออันนี้ไงเปิดสิบแปดครั้งแล้วนะครับ มันก็จะได้รับไอเทมนะครับให้เราไปเลือกตัวนั่นเองนะครับ โอเค login bonus เลือกเป็น skill แล้วกันผมบอกเลยว่าถ้าเลือก skill ตรงนี้คุ้มสุดนะครับเอาไปสุ่ม skill ดีกว่านะคุ้มสุดนะครับสำหรับผมนะเออเฮ้ยมันต้องไปในอีเวนต์ก่อนปะ ต้องไปรับก่อนไหม น่าจะต้องรับก่อนนะครับที่เคลียร์อีเวนต์อ่าโอเคต้องรับก่อนนะ โอเคอันนี้เราก็ไปเลือกได้แล้วครับว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ มาอีกกี่ครั้งวะเมื่อกี้ สี่ห้าครั้งเหรอหมดยัง หมดหรือยัง ห้าครั้งมาห้าครั้งสุดท้ายครับได้ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ไปกดเลยรัวๆมาโอ้โห ไม่มาจริงว่ะ ไม่มาจริงว่ะ เฮ้ยเกินปุยมุ้ย พี่โคสไนเดอร์ตัวเดียว ได้ไฮไลท์มาตัวเดียวโอ้โหเป็นไปได้จะรั่ว อย่างวะ โอ้โหเกินไปอะเกินไปมากเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยแสงมาแล้วแล้วแบบนี้ได้ไหมอะน่าจะได้นะ น่าจะได้นะเสื้อแดงเหรอ โอ้โห ดาเลน ดาเลนเฟชเชอร์ อืม นะโอเคครับ ยังดีกว่าไม่ได้ <laughs> โอ้โห เสียงแหบเลยผมอะ อื้อหือ เฟชเชอร์ เสื้อแดงมาเลยครับ โอ้โห อ่ะโอเคครับ นักเตะแมนยูนะฮะ สามครั้งสุดท้ายครับ แหม เสื้อแดงไม่ลุมเบิร์กก็เฟชเชอร์นะเมื่อกี้ โอ้โห สไนเดอร์ ข้างๆกันเลย ทำไมไม่ไปสไนเดอร์ โอ้โห น้ำมันหมดก่อนนะฮะ ไปแวะที่ <laughs> ไปแวะที่เฟชเชอร์ก่อน โอ้โห อะไรวะ คือไฟได้แล้วไงเมื่อกี้ โอ้โห จบแล้ว ถ้าแบบนี้นะครับ น่าจะยาวแล้วนะฮะ จบครับ ดูแล้วไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ อีกสองครั้งสุดท้ายครับ ไปกดเลยแล้วกัน ไม่ต้องลุ้นต้องอะไรแล้วฮะ ดาเรนเฟชเชอร์ครับ ขาวสวยเนียวนวลแบบนี้ฮะ โอ้ ไปครั้งสุดท้าย เอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหม ครั้งสุดท้ายแล้วมาเอาหน่อยนะครับ เอาหน่อยครับ ครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โห แบบนี้แบบ จริงๆอะถ้ากะแบบเปิดได้เบลติหรือว่าสไนเดอร์เนี่ย ผมก็ต้องไปจะไปที่จะไปเลือกคือจะเลือกไม่สไนเดอร์กับเบลตินะครับ แต่อันนี้ไม่ได้ไง ไม่ได้เลยไง เออ ไม่เป็นไรครับ ยังมีให้เลือกได้หนึ่งตัว เราไปเลือกเดี๋ยวเราไปเลือกสไนเดอร์กันครับ ไป กดเลย มาไหมดอกสุดท้าย เหลว ลาก่อนครับ โอ้โห ประตูอีกแล้ว ไป ไม่เป็นไรครับ ก็เปิดครบแล้วนะฮะ ทั้งหมด ยี่สิบหก ครั้ง ยี่สิบสี่ ครั้ง เออ ไม่ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ ก็ได้แค่ดาเรนเฟชเชอร์มาตัวเดียวกับไฮไลท์อีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห เวสลีย์ไม่มานะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเลือกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเลือกเป็นเวสลีย์สไนเดอร์เลยแล้วกันนะ ผมนะครับ ก็แนะนำถ้าจะเลือกนะครับ เป็นสไนเดอร์นะครับ ดาวิดบีย่า แล้วก็เบเลตินะครับ ถ้าจะเลือกตัวไหนก็ไปจัดตัวนั้นได้เลยนะ ตำแหน่งไหนเราขาดนี้ก็คือเล่นได้หมดอะนะครับ ตำแหน่งไหนขาดก็เล่นเอาตัวนั้นแล้วกัน เอาง่ายๆนะครับ เบเลติเนี่ยน่าจะคุ้มสุดนะครับ เป็นบูสต์สองนะครับ แบ็คขวานั่นเองนะ โอเค ไป แต่บีย่าก็อยากได้ว่ะ เอาไงดีอะ บีย่าก็น่าลองนะ ยังไม่เคยมีบีย่าด้วยครับ หรือว่าจะเก็บไว้ก่อนดีทุกคน เอาไหม เก็บไว้ก่อนไหม อ่ะ ทุกคนคิดว่าตัวไหนคุ้มสุดครับ อ่ะ คอมเมนต์มาหน่อยครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมาหน่อยครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจในการเลือกของผมแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ ผมอยากได้สไนเดอร์ไง แต่บีย่าก็อยากได้นะครับ ทุกคนคิดว่าผมแลกตัวไหนดีนะ เอาตัวไหนดีอะ ลังเลเลือกไม่ถูกว่ะ ลังเลเลยตอนนี้ จริงๆก็เลือกสไนเดอร์มาแล้วนะครับ อ่ะ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ มาคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับว่าเลือกตัวไหนคุ้มเลือกตัวไหนดีนะครับ เดี๋ยวเป็นเผื่อเป็นการตัดสินใจของผมแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปเลือกอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค เป็นไงครับ เปิดได้ตัวไหนกันบ้างครับ ผมเปิดได้ตัวเดียวอะนะครับ ไม่ออกเลยออกตัวเดียวนะ เฟชเชอร์นะครับ โห โคตรเซ็งนะ ก็ไม่เป็นไรยังดีกว่าไม่ได้นะครับ ของฟรี ก็นั่นแหละนะฮะใช้ใช้กันไปนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับทุกคนมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ว่าผมเลือกตัวไหนดีครับ ตัวไหนดีบีย่ากับสไนเดอร์นะฮะเพื่อเป็นการตัดสินใจนั่นเองนะครับ คอมเมนต์มา